สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงสายวิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ทั้งยังเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ในกลุ่มลูกศิษย์ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าด้วย อ้าว
อืม
พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเรานัดหมายกันนะวันอาทิตย์ที่
อืม เออ
สิบสี่
สำคัญนะสำคัญเพราะว่า
นะคะอ่ะ เราจะเริ่มที่เราจะเริ่มงานที่สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นนะครับ
นะคะสี่โมงเย็นก็เริ่มต้นด้วยการเทศนาฟังธรรมก่อนนะคะ จากหลวงปู่บุญส่ง ซึ่งก็ท่านก็เมตตามากๆนะ เพราะจริงๆแล้วท่านตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยท่านอยู่โรงพยาบาลมาตลอดนะคะ
อยู่โรงพยาบาล
แล้วตอนนี้ยังมีอาการโพรงจมูกอักเสบอยู่นะคะ ท่านอาจจะเทศนาธรรมให้เราได้ฟังสั้นๆนะคะ
ใช่
หลังจากนั้นเราก็จะให้ให้ให้ท่านได้พักนะคะ
เออ
แล้วก็เช้าเนี่ยรุ่งเช้าวันที่ สิบห้า ก็ทุกคนก็จะมีโอกาสตักบาตร
อ่า
กับกับหลวงปู่แหละนะคะไม่ต้องห่วงได้ถวายข้าว
ใช่ใช่ นะ เรา อ่าเราจะถวาย
เป็นภัตตาหารเช้า อืม
เราจะใส่เหมือนใส่บาตร
ค่ะ
ที่ต่างจังหวัดหรือว่าใส่บาตรที่วัดป่านี่แหละใช่
ที่ครั้งนั้นที่เราเคยทำนะ คุณมารับข้าวสวย
ก็ อ่า เราจะเตรียมหุงข้าวไว้ให้หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งหม้อใหญ่เนี่ยนะครับ
อ่าให้ทุกคนเตรียมภาชนะมา
เตรียมภาชนะมาจะเป็นถ้วยพลาสติกหรือถ้วยที่เราเราเตรียมแบบมีฝาปิดก็ได้นะครับ แล้วก็มีช้อนมาคันหนึ่งนะ
ค่ะ อืม
เราก็ไปตักข้าวมาแล้วก็ไปใส่ที่บาตรหลวงปู่
อืม
เดี๋ยวเราจะตั้งบาตรหลวงปู่ไว้ให้
ค่ะ
ซึ่งเราจะพยายามรบกวนหรือว่าให้ให้ให้หลวงปู่เนี่ยเหนื่อยน้อยที่สุดนะครับ
เหนื่อยน้อยที่สุดอืม
ก็เป็นว่าป๋าคิดว่าเราไปใส่กันหน้าบ้านพักหลวงปู่เลย
อืม อืม
นะ
เดี๋ยวป๋าจะตั้งโต๊ะไว้ให้
แล้วก็ ตั้งโต๊ะไว้ให้แล้วก็มาใครอยากจะตื่นเช้ามาใส่บาตรก็มาแล้วก็ใส่บาตร
ค่ะ อ่า ถ้าใครจะถ้า
แล้วเดี๋ยว เราก็จะรับพรกันแถวนั้นเลย
แล้ว แล้ว แล้วถ้าใคร ถ้าใครเตรียม เตรียมอาหารเช้ามาล่ะคะ
ก็ได้ ถ้าถ้าถ้าคุณคุณสะดวกก็เดี๋ยวเรามีโต๊ะวางแล้วก็เอาเข้าไปถวายหลวงปู่ที่ที่บ้านพักเลยนะครับ
ก็วางบนโต๊ะวางบนโต๊ะ อืม ค่ะ
ส่วนถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเราเข้าใจว่าเราเดินทางไปแล้วไปไปพักล้าง
อ่า ค่ะ ไม่ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะ
กลางคืนเนี่ยเออ มันไม่ไม่สะดวก
เราถือว่าเราเตรียมข้าวให้แล้วนะคะแล้วก็ถ้าหลังจาก
เออ ก็ ส่วนอาหารรีสอร์ทเขา
ถวายถวาย
จัดการให้
อ่ะ
นะภัตตาหารหลวงปู่
เราถวายเรียบร้อยแล้ว ยังไงแล้วข้าวก้นบาตรก็จะกลับมาหาเราเหมือนกันนะคะอ่า
เออ ก็ก็แจกกันแจกกันแบ่งกันทานแล้วกันนะ
รอนิดนึงอืม
แล้วก็รับพรกันตรงนั้นเลย
ค่ะ
นะครับ ก็อบอุ่นนะ เอาเล็กๆเหมือนกับพวกเราเคยไปทำแล้วแหละคนที่เคยไปครั้งหนึ่งก็เราเคยทำแบบนี้
ค่ะ อืม อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนเสื่อศาสตร์ <laughs> เออ
นะเตรียมอย่าลืมเตรียม เออนะเก้าอี้เราเดี๋ยวนี้เราชำนาญหมดแล้วล่ะนะครับ
เตรียมเสื่อเตรียมแผ่นรองน้ำค่ะ เก้าอี้ยืมเสื่อมาแล้วนี่
ถือว่าไปปฏิบัติ
ไปเช่าไปไปยืมเสื่อจากวัดมาแล้วด้วยอืม
เออ นะถือว่าปฏิบัติธรรมแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เตรียมชามของตัวเองที่จะตักบาตรไปเตรียมช้อนนะ
อ่า
ดีแนะนำไปแนะนำให้เป็นใหม่เลย หรือเป็นพลาสติกก็ได้แบบใช้แล้วทิ้งอ่ะก็ใช้แล้วก็ครั้งหนึ่งก็เอาเก็บ
ถ้า อ๋ออ่า ถ้าใคร
เก็บมาทาน
ถ้าใครจะ แล้วในเย็นวันนั้นหรือเช้าวันนั้นนะคะ
อืม
ใครจะกรวดน้ำก็เตรียมน้ำ เตรียมขวดน้ำ
เออ
เตรียมอะไรของตัวเองไปนะ
ใช่นะ
เพราะว่าถ้าเราสามารถ เรากรวดน้ำลงดินได้เลยเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะใส่ขันเราแล้วไปรด
ได้
เอ่อ เอาไปฝากไว้ที่ใต้ต้นไม้ก็ไม่มีปัญหานะเพราะต้นไม้ใหญ่บ้านเราเยอะ
อ่า
อืม
อ่า อันนี้คือหลวง
ทีนี้เวลาตอน
หลวงปู่นี่ภารกิจของของของเรากับหลวงปู่บุญส่งก็จะเสร็จตอนที่เช้าวันที่สิบห้านะ หลังเราจะใส่บาตรแล้วรับศีลรับพรกับหลวงปู่แล้วก็ หลวงปู่ก็จะกลับมาเข้าโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าแล้วพวกเราก็กลับบ้านได้อันนี้อันนี้คือคือคือ
ลา ค่ะ อ่ะทีนี้ อืม
ภารกิจที่เกี่ยวกับหลวงปู่บุญส่ง
ค่ะ
ส่วนเรายังมีภารกิจสวดมนต์ให้ท่านอาจารย์
กำหนดเอาเอากำหนดการแม่นๆก่อนป๋าว่าในเย็นวันที่สิบสี่เนี่ยเราเจอกันที่ไหนปีจักรจันทร์หรือว่าปีจักรจันทร์นะคะ
อ่า อ่า ที่ปีกจักรจันทร์ที่ปีกจักรจันทร์เลยลานปีกจักรจันทร์นะครับเพราะว่า
ปี ลานลานปีจักรจันทร์นี่หมายถึงข้างข้างในอ๋อตรงศาลาบนช่าง
ตรงศาลาเหวินช่างหน้าเทพเจ้าเหวินช่างนะครับหน้าหน้ารูปปั้นเทพอาอารักษ์นะ
นะ นะ ไม่ใช่เออหน้าหน้าเทพต้นไม้นะนะ
เออ ที่เราใส่บาตรที่เราใส่บาตรกันทุกครั้งนะครับ
ค่ะอ่ะ เจอกันตรงนั้นนะคะเพราะว่าตรงนั้นร่มสุดโอเค
ลานตรงนั้นล่มสุดละ ใช่ นะ
สี่โมงเย็นปีจักรจันทร์นะคะ
สี่โมงเย็นใช่ครับแล้วก็พอหลวงปู่พร้อมหลวงปู่ก็จะมาเทศน์ธรรมให้เราฟังนะครับแล้วก็
อืม หลังจากเทศทำแล้ว
เราก็ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ด้วยนะเดี๋ยวป๋าจะเตรียมบาตรเตรียมเอาไปรับ
ค่ะ อ่า
เงินทำบุญนะใครอยากถวายปัจจัยร่วมกันสร้าง
ค่ะ จบอนุโมทนามาแล้วกัน
เออนะก็วิหารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับกับหลวงปู่ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียวนะครับอันนี้คือการเติม เติมต่อนะเติมยอดทำให้บรรลุให้สำเร็จนะครับ
อืม
เหมือนกิจกรรมนี้รอท่านอาจารย์นะท่านอาจารย์เป็นสะพานบุญใหญ่พวกเราก็ไปร่วมทำบุญ
โอ้โช
บุญนี่เป็นพละพละปัจจัยนะครับให้ท่านอาจารย์สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ อ่า
อ้าวพอหลังจากหลวงปู่เทศเสร็จเราก็จะมาสวดมนต์กันแล้วทีนี้นะครับ
ทีนี้ บทสวดครั้งนี้นะคะบทสวดทั้งหมดที่เราจะสวดนะคะ
อ่า เรานิมนต์พระมาเก้ารูปนะครับนะท่านก็ท่านก็จะ
เต็มที่เพราะว่าอืม
เอาเลขดีเลขมงคลนะฮวงจุ้ยในยุคเก้าเนี่ยเราก็มีพระเก้ารูปมานำสวดให้เรา
ใช่ถูกต้องถูกต้อง ค่ะ อ่า ลำดับบทสวดนะคะอันนี้ก็ส่งให้ส่งให้ทางคุณปุ้ยรีสอร์ทแล้วนะมีตั้งแต่บท
อ่า ครับครับ
ปุพพภาคนามการ
เออ
คือขอโทษนะคะอ่านผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
อ่า
อ่าบทต่อไปคือบทคาถาต่ออายุต่อดวงชะตาอุณหิสยวิชยสูตรนะคะ
อ่า
แล้วก็บทโพชฌังคปริต
อ่า
เจ็ดรอบนะเขาบอกเจ็ดรอบเนี่ยคือคือจะได้ครบวันอืมและบทอภยปริตนะคะบทอิติปิโสอิติปิโสคือครบ
อ่า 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 อ่าธรรมคุณสังฆคุณ
พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะคะบทพาหุง
อ่า
และจบด้วยบทชะปริตชยปริตมหากาเอาบทมหากานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกบทนะคะเรารวมไว้ให้คุณพี่เขารวมไว้ในไฟล์มาให้แล้วนะคะ
อ่า อ่า
ผู้จัดการในการสวดนะคะก็คือ รวมมาให้แล้วไฟล์ที่ส่งให้ป๋าไปนะคะทีนี้มีบทสำคัญอยู่หนึ่งบทนะคะที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็ใครอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะคะก็คือบทอุณหิต
อ่า อ่า
อุณหิตวิชยสูตรนะคะ
อ่า
บทอุณหิตวิชยวิชยสูตรเนี่ยเป็นบทที่ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเหมือนกันมอบให้ท่านอาจารย์บอกให้ท่านอาจารย์
อ่า
เขียนนะคะทุกวันนะคะค่อยๆเขียนจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
ในหนึ่งวันนะคะไหวแค่ไหนก็แค่นั้นแต่เท่าที่ทราบเนี่ยตอนนี้นะคะเช้าท่านก็เขียนเย็นท่านก็เขียนนะคะ
เออ เออ
พระสูตรนี้ผู้ภาวนาเขียนไว้กำกับไว้เลยนะคะผู้ภาวนาเป็นประจำนะคะจะทำให้อายุยืนผู้ที่กำลังมีบาปเคราะห์ดวงไม่ดีมันภาวนาเป็นประจำจะเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีจะแคล้วคลาดจากภัยพิบัติต่างๆทำให้มีสวัสดีมงคลมีโชคลาภอืมสวดทุกวันด้วย
นี่นะ อ่ะ
ในคำแปล
นี่ ลายมือท่านอาจารย์
อ่านี่ไงแล้วเราจะบอกว่า ภาพนี้นะคะ
นะบทสวดนี้
บทสวดนี้
ที่เป็นลายมือท่านอาจารย์นะแล้วก็พร้อมลายเซ็นท่านอาจารย์เนี่ย
พร้อมลายเซ็นไหม ค่ะ
เดี๋ยวป๋าจะซีล็อกแจกทุกคนที่ไปร่วมงานนะอาจารย์เสกไว้ให้แล้วนะก็เอาไปติดบ้านเรือนได้นะครับเอาไปสวด
เพื่อให้ไว้เป็นที่ระลึกแล้วสวดทุกวัน
ใช่ ทุกวันนะครับเอาไปเคลือบไว้เออ
คำนี่ จะบอกเลยป่าจะเล่าให้ฟัง
อืม
คำแปลของพระคาถานี้นะคะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเป็นธรรมอันล้ำเลิศในโลกดูก่อนเทวดาขอท่านจงเรียน อุณหิสวิชัยคาถานั้นเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวงซึ่งจะปลอดจากราชอาชญา จากภัยของอมนุษย์จากอัคคีภัยจากเสือช้างงูพิษและภูตผีหรือจากความตายในกาลอันไม่ควรจะพ้นจากความตายทั้งปวงเว้นแต่กาลมรณะ ด้วยอานุภาพแห่งอุณหิสวิชัยคาถานั้นแลขอเทวดาจงมีความสุขทุกเมื่อขอท่านพึงสมาทานศีลอันบริสุทธิ์ประพฤติธรรมให้สุจริตด้วยอานุภาพแห่งศีลอันบริสุทธิ์และธรรมอันสุจริตนั้นแลขอเทวดาจงมีความสุขทุกเมื่อผู้ใดได้ศึกษาคิดนึกบูชาทรงจำบอกกล่าวเป็นครูหรือฟังการแสดงพระคาถานี้อายุของผู้นั้นย่อมเจริญนักแลอืม
อืม
มีตำนานด้วยนะคะเรื่องเล่าที่มาของอุณหิตคาถาเนี่ยก็คือว่าณขณะที่พระพุทธเจ้าขึ้นไปแสดงธรรมโปรดพระมารดา
อืม
ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อืม
ก็มีเทพบุตรองค์หนึ่งชื่อสุปฏิฏฐิตะเทพบุตรนะคะ
อืม
เป็นผู้มีอานุภาพเกรียงไกรได้เสวยทิพยสมบัติในดาวดึงส์มาช้านานแล้ว
อืม
แต่ปรากฏว่าถึงกาลเวลาที่จะต้องไปเสวยกรรมในนรกเป็นเวลา หนึ่งแสน ปี
อืม
จากนั้นจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเจ็ดจำพวกจำพวกละห้าร้อยชาติเดรัจฉานเจ็ดจำพวกนี่มีอะไรบ้างรู้ไหมคะ
อืม
แร้งรุ้งเต่า
อืม
หมูหมาเป็นคนหูหนวกเป็นคนตาบอดจำพวกละห้าร้อยชาติ
อืม อืม
ซึ่ง ตอนแรกท่านไม่รู้หรอกนะแต่เทพบุตรอีกองค์ซึ่งเป็นสหายกันชื่ออากาศจรณีเนี่ยก็
อืม
โอ้เป็นสหายเก่าแก่เคยปฏิบัติด้วยกันมาในอุโบสถเดียวกัน
อืม
ก็ไปบอกว่าเดี๋ยวอีกเจ็ดวันเนี่ย
อืม
เอาอีกเจ็ดวันข้างหน้าท่านจะต้องไปจุติในนรกแล้วนะ
อืม
แสนปีตายละ
อืม
ใจสั่นหวั่นไหวเลยทำยังไงดีก็เลยไปหาท้าวสักกะเทวราชคือพระอินทร์ใช่ไหมคะ
อืม
ไปหาพระอินทร์พระอินทร์ก็บอกว่าไม่ว่าเทวดาหรือมนุษย์ย่อมต้องตายด้วยกันทั้งสิ้น
อืม
พระอินทร์ก็จนปัญญาเหมือนกันนะคะพระพระอินทร์ก็เลยบอกว่าแต่โชคดีพระพุทธเจ้าอยู่
อืม
ต้องไปขอไปปรึกษาพระผู้มีพระภาคเจ้ากันเถอะนะคะ
อืมอ่าไปขอ
ก็เลยไป
คำปรึกษา
กราบเรียนเนี่ยท่านแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็พูดให้ฟัง
อืม
ว่าตรัสว่าเมื่อครั้งสุปฏิทิตเทพบุตรเกิดเป็นมนุษย์
อืม
มีความผิดมีความประมาทไม่รักษาศีลชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีจิตใจกระด้างกระเดื่องไม่เคารพนับถือบิดามารดาไม่เลื่อมใสและเคารพต่อสมณะหรือพราหมณ์
อืม
บริพาทด่าทอภิสุขสงฆ์ที่ไปมาหาสู่เมื่อเห็นพระภิกษุไปบิณฑบาตอย่างหน้าบ้าน
อืม
ก็ทำเป็นไม่เห็น
อืม
ไม่ลุกขึ้นนิมนต์ให้นั่งบนอาสนะ
อืม
ด้วยผลแห่งกรรมเหล่านี้จึงทำให้เทพบุตรองค์นี้จักไปเกิดในนรกเสวยผลกรรมหนึ่งแสนปี
อืม
ครั้นพ้นจากนรกแล้วจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเจ็ดจำพวก
อืม
อืมเหมือนที่บอกไปแล้วนะคะแร้งรุ้งเต่าหมูหมา
อืม อืม
หูหนวกตาบอดจำพวกละห้าร้อยชาติ
อืม
ขอมหาบพิตรจงทราบดังนี้อันนี้พูดกับท้าวสักกะเทวราชนะ
อืม
ท้าวสักกะเทวราชก็เลยสงสารก็เลยว่าอันการกระทำของเทพบุตรนั้นนับว่าอุกฤษอยู่แต่ขอพระองค์ได้โปรดเทศนาธรรมได้แสดงธรรมเทศนาเพื่อช่วยชีวิตของสุปฏิทิตเทพบุตรไว้ด้วยเถิน
อืม
อ่ะพระพุทธองค์จึงทรงแสดงอุณหิสวิชัยคาถาตามพระคาถาที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ
อืม
เมื่อจบเทศนาแล้วเทวดาทั้งหลายมีท้าวสักกะเทวราชเป็นประธาน
อืม
ได้ซาบซึ้งในรสพระธรรมและได้บรรลุพระธรรมอันวิเศษคือมรรคและผลเป็นจำนวนมาก
อืม
ส่วนสุปฏิทิตเทพบุตรก็มีจิตเลื่อมใสและมีใจน้อมนำรำลึกถึงพระพุทธเจ้าเลื่อมใสในพระธรรมของพระองค์ด้วยอานิสงส์แห่งการฟังอุณหิสวิชัยคาถาครั้งนี้นับเป็นบุญกุศลส่วนหนึ่งเป็นเหตุปัจจัยให้สุปฏิทิตเทพบุตรมีอายุยืนยาวต่อไปจนถึงสมัยที่พระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้แล้วท่านจึงจะมาจุติลงสู่โลกมนุษย์ได้เป็นพระอรหันต์ขีณาสพรูปหนึ่ง
อืม
คิดดูดีว่า พ้นเลยนะ
เออ
ข้ามมาบอกว่าข้ามเยอะมาก
ข้ามนรกแสนปี
ใช่
แล้วก็ข้ามอีก
อีก เจ็ดห้าสามสิบห้า
เจ็ดเออ
สามพันห้าร้อยชาติ ข้ามไปเลย
เออ
ข้ามไปจนถึงสมัยพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็ได้จุติมาเป็นพระอรหันต์เลยนะคะนี่คือ
นี่คือ นี่คือพระคาถา
นี่คืออิทธิฤทธิ์อิทธิเดชของพระคาถาบทนี้นะ
อืมอืม อ้าวนะ
ซึ่งเราจะสวดร่วมกันและทุกท่านจะได้บทสวดลายมือท่านอาจารย์กลับบ้านไปสวดที่บ้านนะคะ
อย่างที่บอกแล้ว กลับบ้านด้วยกลับบ้าน เอาไปเคลือบที่เองนะ
อืม
เออแล้วก็ถ้าอาจารย์แจกให้ คนที่ไปร่วมกันสวดนะท่านอาจารย์เองก็นั่งนั่งเขียนทุกวันนะ
อืม
เนี่ยอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เป็นมงคล
ค่ะ อันนี้คือช่วงเย็นนะ นี่สวดช่วงเย็น
อืม
สี่โมงเย็น
อ่า
รับสายก่อนไหมคะ
ไม่ต้องแล้วครับ
อ่ะ
อ่ะก็แปลว่าอันนี้ก็คือจบงานสวดมนต์ของเราช่วงเย็นนะครับทีนี้จาก
ช่วงเย็น พระสงฆ์เก้ารูปนะ
จากเมื่อวานที่พวกเราไปก็มีสะพานบุญโผล่มาอีกหนึ่งเส้นนะ
อืม
ป๋าก็รำลึกอยู่ว่าเอ๊ะเราจะสวดมนต์ยังไงนะอยากจะส่งพลังให้ ให้กับท่านอาจารย์นะซึ่งอาจารย์เองท่านอาจารย์เองก็สวดพระคาถามหาจักรพรรดิป๋าเองก็สวด
อืม อืม
อยู่นะก็ ไปเจอลูกศิษย์หลวงตาหลวงตาม้า
ที่บ้านอาจารย์ไพศาล
ที่บ้านอาจารย์ไพศาลนะเออ
เหลือเชื่อมาก เพราะตอน แล้วตอน ตอนแรกจริงๆแล้ว เราไม่ได้คิดว่าเราจะ
จะไปเจอ
จะ จะ จะไปพบ
ใช่อาจารย์ไพศาล
อาจารย์ไพศาลที่บ้านนะคะ
นะจริงๆอาจารย์ไพศาลจะมาร่วมทำบุญกับท่านอาจารย์นะครับแต่ว่าพอดีอาจารย์ไพศาลต้องไปโรงพยาบาลก็เลยไม่ได้เจอกัน
อืมแต่ปรากฏว่า อืม ค่ะ
ก็ไปเจอกันที่บ้าน
อ่า ท่านอาจารย์ก็เลยไปพบอืม
ท่านอาจารย์ไพศาล อ่า แล้วก็ไปเจอน้องคนหนึ่ง
ค่ะ
นะซึ่งเป็นเนี่ยเป็นลูกศิษย์เป็นฆราวาสนี่แหละที่เป็นคนดูแล จัดงานอะไรให้ให้หลวงตาม้า เราก็เลยได้ไปไปคุยกันจริงๆป๋าอยากได้แค่คนนำสวด
อืม อ่า
ใครก็ได้ที่ที่อยู่แถวแถวสระบุรี
เพราะ เดี๋ยวเดี๋ยว ป๋า ป๋าต้องบอกก่อนว่า เอ๊ะ ทำไมป๋าอยากได้คนนำสวดบทมหาจักรพรรดิจากสายหลวงตาม้า
อ้าวก็เขาบอกว่าส่ง
ต้องต้องเล่าก่อน บอกมาก่อน
มีมีเรื่องเล่าเยอะในในกลุ่มลูกศิษย์หลวงตาเนี่ยว่า
ป๋าว่า ค่ะ
คนที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยแล้วก็ไปสวดมนต์ร่วมกันแล้วก็เพ่งกระแสส่งกระแสไปให้เนี่ยณตำแหน่งนั้นเลยนะแบบโฟกัสเหมือนเลเซอร์เลยเนี่ยนะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ฟืดเผาไปเลย
อยู่ๆก็หาย
อ๋อ
เออมีแม่ชีมีหลายคนมาก
อ่า อ่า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 
อันนี้เป็นเป็นเป็นพุทธานุภาพของของพระคาถาที่น้อมน้อมกระแสหลายๆคนรวมกันเนี่ย
มหาจักรพรรดิ แล้วก็เหมือนยิงเลเซอร์ไป
แล้วส่ง เออมันส่งตรงไปให้ท่านอาจารย์เนี่ยท่านอาจารย์ก็จะสุขภาพดีไงคือมันก็มีลูกศิษย์หลวงตาเนี่ยเยอะหลวงปู่ดูเนี่ยเยอะมากก็พยายามบอกป๋า
อ๋อ ซึ่งซึ่ง คือเอางี้ หลวงตาม้าเป็นลูกศิษย์ต่อจากหลวงปู่ดูซึ่งหลวงปู่ดูเนี่ย
อืม ศิษย์หลวงปู่ดู เออเออ
ท่านเป็นคนแต่งพระคาถานี้เหรอคะพระคาถาจากมหาจักรพรรดิเนี่ยนะอืม
เออเออนั่นแหละก็ เออเป็นคาถาที่หลวงปู่ใช้ปกตินะน้อมกระแสส่งกระแสไปทั่วสามแดนโลกธาตุอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ ทีนี้ ค่ะ อ่ะจากหลวงปู่ดูมาหาหลวงปู่ม้าจริงๆหลวงปู่ม้าเนี่ยเราหลวงตาม้าเนี่ย
เออ เออ หลวงตาเออหลวงตาม้าเนี่ยอ่ะ
เราก็พยายามจะไปกราบหลายหนแล้วทีนี้ก็
อ่าก็ยังคาดกันอยู่ยังยังยังไม่ไม่ประสานงานกันไม่ได้อ่า
อ่า ก็ยังไม่ไม่ค่ะ
ทีนี้เออ
บุญยังไม่ถึงกันทีนี้ปรากฏว่าเจอลูกศิษย์คนนี้
ก็ ก็ขอว่าอ่ะมีคนใน
อินไซต์
ในสระบุรีเนี่ยมีใครนำสวดได้บ้าง
ค่ะ
เพราะว่าไหนๆเราก็ไปกางเต็นท์อยู่แล้ว
ใช่
กลางคืนเราก็ว่าง
อ่าเราก็คิดว่าป๋าก็เลยคิดว่าสองทุ่ม
ไม่รู้ทำอะไร เออสวดมนต์
ป๋าจะสวด
คาถามหาจักรพรรดิให้ท่านอาจารย์สักชั่วโมงหนึ่ง
อ่าเพื่อจะเพ่งกระแสจิต
เพ่งกระแสไปให้ท่านอาจารย์นะก็ขอคนนำ
อืม ค่ะ
เขาก็พยายามด้วยความน่ารักนะเขาพยายามประสานไปประสานมาปุ๊บ
ตอนแรกเรานึกว่าจะได้จะได้คนธรรมดามาเออจะได้คนธรรมดาสามัญที่สวดมนต์บ่อยๆปรากฏว่า
เออคนธรรมดาแถวนี้ ปรากฏว่า เนี่ยก็ความก็ไปทราบถึงหลวงตาม้า
ค่ะ
หลวงตาม้าก็ให้ลูกศิษย์คนสำคัญเนี่ยนะ
ค่ะ
เออศิษย์ที่มีมีกระแสแก่งกล้ามากเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ชื่ออ่าทางเหนือเขาเรียกกันตู้น้อง
ทุน้อง
เออตู้น้องน้องตู้น้องเนี่ย ปิดวาจานะทำปฏิบัติอยู่ในถ้ำสิบปี
สิบปี
เออไม่ออกไปไหนไม่แล้วพูดน้อยแถวเมืองนะ
ทำแถวไหน เหรอ เหรอ
เออ
อ่าอ่า
นะก็
ยังไงต่อ
หลวงตาก็บอกให้ให้
เดี๋ยวเมืองนะนี่คืออยู่ไหนก่อน
อยู่อยู่อยู่เชียงใหม่ดิ อยู่เชียงดาวเนี่ยแถวเชียงดาวเนี่ยเออ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
มาทำเมืองนะ
อยู่ถ้ำที่เชียงดาวอืม
เออก็ให้เนี่ย มอบรถให้เลยนะให้เดินทางมา
จัดรถตู้ให้ด้วย
<laughs> จัดรถตู้มาจากเชียงใหม่เนี่ยให้มาถึงบ้านภูเขาวันพรุ่งนี้
พระกี่รูป
อ่าส่งให้พระมาสามรูป
ค่ะ
แม่ชีอีกสองรูป
ค่ะ
แล้วก็ฆราวาสอีกห้าคน
โอ
ส่งมาเพื่อมา
้
เป็นคนนำสวดแล้วมาสอนนะไม่ได้สวดอย่างเดียวนะสอนวิธีการเอ่อวิธีการเนี่ยปรับธาตุปรับภพภูมิปรับธาตุน้อมนำกระแสแล้วก็โฟกัสไปให้อาจารย์เพื่อให้อาจารย์หายจากโรคเนี่ย
วิธีเพ่งด้วย ค่ะ อืม ค่ะ
คือตั้งใจมากเลยแล้วก็เตรียมบทสวดมาให้
เตรียมพระมาแจกด้วยเท่าที่รู้
เตรียมพระที่ที่หลวงตาให้
ค่ะ
พระเณรในวัดร้อยเป็นประคำเนี่ยเอาไว้สำหรับสวด
ค่ะ อืม
พระคาถา
ค่ะ
จักรพรรดิเนี่ย เตรียมมาให้หมดเลย
อือหือ
นะครับแล้วก็ส่งทีมงานมาจากเชียงใหม่ อืมมามาถึงบ้านภูเขาก็เป็นพรุ่งนี้เช้า
ค่ะพรุ่งนี้เช้า
ก็น่าจะมาถึงแล้วแล้วก็ตอนสองทุ่มครึ่งพร้อมหลวงตานะอันนี้เหตุผลที่เป็นสองทุ่มครึ่งเพราะหลวงตาเนี่ยจะนำสวดอยู่แล้วโดยปกติ
อืมอืมอืม อืม
ทีนี้เหมือนกับหลวงตาเนี่ยเป็นเครื่องใหญ่
ค่ะ
อันนี้เป็นสถานีย่อย เราก็จะ
หลวงตาก็สวดอยู่ที่ท่าเมืองนะ
เออแล้วแต่หลวงตาเขาตะเวนไปทั่วว่าหลวงตามีนิมนต์ที่อื่นเยอะแยะ
อ๋อเพราะว่าหลวงตาก็ค่ะอ่ะ
อ่ะแต่ว่านัดเวลาเหมือนพร้อมเพรียงกัน
อ๋อเท่าเท่าที่รู้เพราะท่านติดกิจนิมนต์ใช่ไหมท่านเลยไม่ได้มาเองอืม
แล้วก็ อ่าแล้วก็เอากระแสเนี่ยมารวม
อ
เหมือนกับรวมกันนะนี่เขาก็ขอมาแล้วเดี๋ยวป่าต้องไปเตรียมโปรเจคเตอร์แล้วก็ฉายรูปอาจารย์ไว้ให้
ื ม เราฝึกเพ่ง อืมโอ้
หรือถ้าเดี๋ยวถ้าอาจารย์ไหวนะ
ย นิมนต์อาจารย์มาด้วย
นิมนต์อาจารย์มาด้วย
ค่ะมาอยู่ในงาน
เออให้อาจารย์อยู่ในงานด้วยแล้วก็จะได้รับกระแสโดยตรงแล้วพวกเราก็มาเรียนวิธีการปรับธาตุเพ่งกระแสเพื่อส่งพลังให้ท่านอาจารย์กัน
เออ ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ท่านจะสอนให้ แล้วก็สวดนำสวดมนต์ให้พวกเรานะทีนี้ก็ต่อไปเนี่ยทุกวันเนี่ยเราก็จะสองทุ่มครึ่งใครมีเวลาไม่ว่าจะอยู่ทั่วโลก
ทุกอืม ค่ะ
สวดพร้อมกันมันก็จะเชื่อม
สองทุ่มครึ่งเวลาของประเทศไทย
อ่า อ่ามันก็จะเชื่อมเป็นเครือข่าย
อ๋อ
คือเหมือนกับว่าตอนนี้เป็นจุดจุดเริ่มต้น
ค่ะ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 
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เอาไปฝึกเองอ่าไปสวดที่บ้าน
อ่าไปกลับที่บ้านคือฝึกแล้วเข้าใจแล้วสองทุ่มครึ่งปุ๊บ
นัด สองทุ่มครึ่งก็เราก็สวดมนต์อ่า
เราก็สวดทุก ใครสะดวกสวดตรงไหนก็สวดเลยนะคะแล้วเราก็เพ่งจิตไปหาไปหา
สวดที่ไหนก็สวดแล้วก็จะ อ่า อ่าตามวิธีที่ที่ที่
จุดที่ท่านอาจารย์ที่หลวงตามาสอนอืม
ที่หลวงตาสอนเออฉะนั้น เราก็จะส่งกำลังเนี้ยนะเนี่ยคือบางคนบอกไม่จำเป็นต้องทำบุญด้วยเงิน
อืม
ไม่จำเป็นต้องมาทำนู่นทำนี่เนี่ยอยู่บ้านเรานั่งสวดมนต์แล้วก็ส่งกระแส
ค่ะ
มาให้ท่านอาจารย์หายโฟกัสไปว่าที่เป็นตรงไหนตรงตับนะให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บจะได้ช่วยเหลือท่านอาจารย์อีกแรงหนึ่งนะ แล้วก็จะได้อาจารย์จะได้หายไวๆเนี่ยเนี่ยอันนี้โอ้โหแล้วป๋าก็เลยคิดว่าโอ้มันเปิดอะทุกอย่างมันก็เปิดแล้วทุกอย่างมันก็มีวิธีการหรือมีช่องทางใหม่นะซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในกำลังใจที่ดี
อืมอืม อืม ค่ะ
ให้ท่านอาจารย์แข็งแรงอาจารย์เองก็สวดด้วยไงเพราะนั้นก็จะเชื่อมกันง่าย
อืม ใช่ใช่ใช่
เนี่ยสองทุ่มครึ่งนะพวกเราก็จะไปนั่งกันที่บริเวณปีกจักรจันทร์
เหมือนเดิมที่เดิม
เหมือนเดิม ที่เดิม
ค่ะ
แล้วก็มีท่านนำสวดให้มีผู้น้องนำสวดให้นะ
อื มอืม
อันนี้อยากให้ไปกันจริงๆยิ่งเยอะๆเนี่ยนะสักสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเนี่ยโอ้โหมันจะยิ่งได้พลัง มหาศาลเลยแล้วพวกเราเองก็ไปฟังด้วยไปเรียนเพื่อตัวเราเองด้วยในการปรับธาตุ
อืมใช่เผื่อเราอ่าถ้าเราเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนในอนาคตเป็นยังไงใช่ไหมคะอืม
เออ ปรับธาตุ ปรับภพภูมิเรายกระดับตัวเราเองให้ดีขึ้นด้วยนี่ก็เป็นการสวดมนต์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะค่ะ อืม อืม
นะก็ไหวแค่ไหนเราก็สวดกันแต่ว่าตั้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
อาจจะเกินอาจจะหย่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นกิจกรรมพิเศษที่เสริมมานะจากการที่เราไปทำบุญเมื่อวาน แล้วก็ได้กัลยาณมิตรที่ดีมาแล้วก็ได้ความเมตตาจากหลวงตามาโดยตรงเลยหลวงตาทราบปุ๊บบอกโอ้อันนี้ดี
ใช่ อืม
นี่อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นอีกหน่อยเราจะนิมนต์หลวงตามาบ้านภูเขาเลยแล้วให้หลวงตามาเป็นประธานสวดให้พวกเรา นะเพราะฉะนั้นค่อยๆค่อยๆเริ่มนะอันนี้คือก้าวแรกนะครับอยากให้ทุกคนไปแสดงพลัง
ค่ะ อืม
ไปแสดงความกตัญญูกับท่านอาจารย์นะมารวมกันเยอะๆสองทุ่มครึ่งเออใครไปทันกี่โมง
อืม ค่ะ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งของวันที่สี่อันนี้เป็นเรียกว่าสวดรอบสองแล้วกันนะคะเป็น
งบสองใช่เราจะเจาะจงเลยว่าสวดพระคาถามหาจักรพรรดินะครับ
ใช่ ค่ะ
ส่งกระแสจิตให้ท่านอาจารย์ แผ่พลังให้ท่านอาจารย์หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนมารวมตัวกันนะเยอะๆที่รีสอร์ทของจุบ้านภูเขาแต่
นับเป็นพลังแห่งปาฏิหาริย์นะ
ใช่แต่อย่าลืมนะคือแจ้งคุณปุ้ยไปด้วยว่าจะมากี่คนเดี๋ยวเตรียมตัวไม่ถูกรับมือไม่ทัน
เออ ใช่เออ
เสื่อไม่พอนั่งเนี่ยมันจะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นป๋าเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอให้แจ้งรายละเอียดมาเราจะมีเวลาทันนะวันนี้ทั้งวันแล้วก็อ่าพรุ่งนี้เช้าทั้งวันเนี่ยเราก็จะได้จัดการ
อ่าโอเค ค่ะ ใช่ คือแจ้งไปเลยโดยที่ระบุว่าจะค้างไม่ค้างนะคะ
อ่า ร่วมไม่ร่วมยังไงเนี่ยนะอาจจะได้จะได้รู้กันแล้วก็ไป
อืมใช่ ค่ะ อืม อ่าถ้าใครไม่ทันสี่โมงเย็นถ้าใครไม่ทันสวดรอบสี่โมงเย็นนะคะเรียนเชิญรอบสองทุ่มครึ่งค่ะ
อ่ะ นะก็ไป สองทุ่มก็ได้นะครับอยากให้ไปนะครับด้วย
ใช่
ความตั้งใจดีของพวกเราเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ดีที่ท่านอาจารย์หายไวขึ้น
อันนี้เหมือน
นะเราเชื่อว่าเราเชื่อว่าแบบนี้นะเพราะว่า
ค่ะอันนี้เหมือนบุญที่หล่นจากฟ้าลงมานะคะ
เออนะเพราะว่ามันทางการแพทย์เราก็มันก็สุดๆแล้วนะอันนี้ก็คือทางจิตวิญญาณแล้วกันว่า
อืมใช่ ใช่ถูก
แล้วท่านอาจารย์ก็เชื่อมั่นในในสายนี้ด้วยนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวมีเรื่องในในงานนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
ซึ่งบางครั้งเล่าไม่ได้เนี่ยเราจะไป
อ่า ค่ะ
ออกอากาศไม่ได้เนี่ยเราจะไปคุยให้ฟัง
ใช่เดี๋ยวต้องไปเล่าให้ฟังอืมอืม
เออ นะเรื่องสนุกมาก
ค่ะอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันนะครับที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาอย่าลืมนะไปแต่เช้าเก้าโมงเรียนฮวงจุ้ยสัญจรก่อน
อืม
นะสี่โมงฟังเทศน์จากหลวงตา ประมาณห้าโมงสวดมนต์รอบหนึ่งนะครับสองทุ่มครึ่งสวดมนต์รอบสอง
ค่ะ อืม
แล้วก็เช้าวันที่สิบห้า
ทำบุญตักบาตรกัน
เจ็ดโมงอ่ะประมาณหกโมงครึ่งเจ็ดโมงใส่บาตรให้หลวงตา
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ่ะ
หลวงปู่บุญส่งไม่ใช่หลวงตาเดี๋ยวปนกัน
วันนี้ <laughs> อ้าว
อ้าวนะ
เลี้ยงหลวงปู่หลวงตานะคะบุญใหญ่แล้วเราโชคดีมากๆเลยใช่ใช่ค่ะเอาละ
ก็เมตตามากนะครับทุกคนเมเมเมตตาท่านอาจารย์มากเลยนะแล้วก็อยากให้พวกเราเสริมความแข็งแรงด้วยอย่าลืม
อืม ค่ะ
อ่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ